วันนี้นะคะเป็นบุญข้าวจี่นะคะ ที่บ้านก็จะเผาข้าวหลามนะคะ ก็เอามาไหว้ที่หิ้งพระที่บ้าน แต่ไม่ได้ไปทำบุญที่วัดนะคะ เพราะเด็กๆเยอะไม่มีเวลาไปทำบุญเลยค่ะ การทำข้าวหลามงวดนี้ก็จะต่างจากทุกครั้ง ทุกครั้งเราจะทำแบบโบราณนะคะ แต่งวดนี้เราทำแบบมูล มูลข้าวเหนียวนะคะ การทำแบบโบราณก็คือแช่ข้าวเหนียว แล้วก็ผสมน้ำกะทินะคะ กรอกให้พอดีกับข้าวหลามที่จะขึ้นอืดฟูสุกพอดีนะคะ ถ้าหวานจัดก็คือข้าวเหนียวจะไม่สุกนะคะ นี่นะคะ ก็อาศัยความชำนาญของแต่ละบุคคลนะคะ ดอกผักเราก็หมดชุดหมดรุ่นแล้วนะคะ ไม่มีอีกแล้ว กล้วยหอมเราก็สุกคาเครือเลยแบบนี้เลยค่ะ พริกหยวกเราก็เก็บอยู่ถั่วยาวก็ยังมีเยอะเลย แล้วก็ปลาในบ่อวันนี้เราก็หว่านไปกินด้วย
ดูกระหล่ำดอกนี้
เดี๋ยวตัดฝากให้ตะชิม
ดอกมันใหญ่เพราะต้นมันใหญ่
ฝากเยมะลิ
ดูฝ่ามือ
มันใกล้จะบาน
โอ้โห มันใหญ่เกิน อันนี้ประมาณ กี่โล สองโลไหม สองเนาะมันก็ไม่ได้หนักเท่ากระหล่ำหรอก
นะมันกอเดียวๆเงี้ยมันโต
โอ้กอเดียว
อืม
ดูเพื่อน ดู ดูกอมันใหญ่ ดูใบกับขา ไหนขา นี่ ว้าว โอ้ใหญ่มาก ตัดใบปิด เดี๋ยวดอกโดนแดด ผิวค้ำหมด <laughs> มาดู ดอกคะน้าต้นที่ไม่สมบูรณ์ มิดเลย แต่ว่าแน่นนะ แน่นอวบเลยเห็นไหม นี่ต้นไม่สมบูรณ์ มาดูผักชีดีกว่า งอกแล้ว เห็นไหมนี่ผักชีงอกแล้ว ต้นที่ไม่สมบูรณ์ อันนี้เป็นเขม่าอ้อยนะเนี่ยดำๆล้างออกได้ นี่ ถ้าเทียบกับดอกเมื่อกี้นะคนละเรื่องเลยนะเห็นไหม นี่มิดฝ่ามือ นี่อันนี้สองต้น คนละขนาด ดูขนุนต้นนี้ปลูกมาตั้งนาน หวังจะได้กินลูกตายซะงั้น
รูปช่างภาพจะถ่ายกับหัวกับหางนะคะ
ไม่มันเป็นพันธุ์เอาไว้ทาบ
เอียงโทรศัพท์ดูนะคะ
มันไม่แท้แหละแต่พูดถึงน่ะ
เออมันไม่แท้หวานไหมชิมนี่
โอ้โห โอ้ยแกะไง
เอาไว้ให้นกมันกิน
เนี่ยเหรอ ไปดูกล้วยดีกว่า กล้วยสุก โอ้ นั่นเหรอนกเป็ดน้ำ โอ้ฝูงใหญ่ นี่กล้วย สุกคาเครือกล้วยหอม
ทำไงหลงมาสมโต
อ้าวเขาก็ต้องสับตรงนี้ดิ สับตรงนี้ โชะแล้วก็ค่อยๆให้มันเอ็นแอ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 นลงมา มือเราก็คว้าเครือไว้โอ้ยย้อนแสง
ช่างภาพเพิ่งจะรู้ว่าถ่ายโทรศัพท์กับหัวตอนมาดูคลิปนี่แหละนะคะ
โอ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออโยก ละเอ้ยรับรับ โอ้
หยุดหยุด
หยุดนะจ้านะจ้าเอา คว้าไปแล้ว อึ๊บมือหนักเหมือนกันว่ะ เฮ้ยเมื่อเช้ายังไม่โดนนกกินเลยตอนตัดผักอ่ะ โอ้ไวมากตอนมองยังไม่โดนกินเลยเผลอแป๊บเดียวที่ไปส่งผัก
นกมันก็หิวพอมันนะเนาะ
โห โอ้
กล้วยหอมทองจ้า
ดูสุขคาเครือนกที่นี่เยอะมากคิดแล้วว่าจะรอดสายตานกไปได้ นี่ก็ยังเหลืออีกกล้วยหอมเครือใหญ่ๆเลย
สรุปว่ากล้วยหอมเครือนี้ก็ได้ตัดตอนสายนะคะก็ได้สุกอีกเครือหนึ่งค่ะ
ใกล้โพด นี่โอ้ แม้เผลอแป๊บเดียวนกมาจัดการน่ะ
นกมันก็หิว
นี่ตัดแล้วก็ล้างน้ำเอายางออก
ลืมตัด
ไม่มัน ถ้ามันสุกแล้วมันตัดง่ายทิศแกนมันอ่อน
ฮะ เหรอ
ใช่
อ้าวไม่รู้นี่
เคยตัดกล้วยดิบอะแล้วไปบ่มโอ้โหตัดยากมากเก็บมือแต่ถ้ามันสุกเมื่อไหร่ตัดง่าย
อ๋อ
เออ แกนมันอ่อน กี่หวี
จักบุยังไม่ได้นับเลย
สอง สามสี่ ห้า หก โอ้ยอย่างนี้ถ้าเทศกาลตรุษจีนนี่ ไซส์นี่อย่างถูกก็ห้าสิบ ถ้าอวบใหญ่ก็เก้าสิบร้อยหนึ่งใหญ่กว่านี้เยอะ
ได้ไหมห้าสิบ
ได้นะเทศกาลอะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ช่วงนี้ก็อยู่ราคานี้แหละแต่ ขายตามใจเราของสวน
เออต้องมาปลูกอีกเนาะปลูกเยอะๆหน่อย
ขายเท่าไหร่ก็ตามใจเรา
ทำไมไม่บอกให้ปลูกปลูกปะ
แต่พ่อปลูกกล้วยหอมไม่สวยไงนี่ล้างเสร็จแล้วอันนี้เรียกว่าหอมทองถ้าหอมเขียวจะ สุกแต่เขียวแต่กินจะหอมหอมบรรยายไม่ถูก เนี่ยสุกคาเครือ ดูแอบถ่ายนกน้อยนกขาวเพิ่งออกจากรังใหม่ๆ นี่ น่ารัก กำลังจะออกหัดบิน นี่แม่มันเอาแม่หาย ถ่ายแม่ให้ดูซะหน่อย ดู นี่มาดูรังเขานะ รังเขาอยู่นี่นาฬิกา นี่รังเขา นี่อีกรังหนึ่งเห็นไหมนี่บ้านนี้นกมาอยู่ด้วย
ไปดูละมุดต้นบ้านเรากันค่ะ
ใส่ไป นี่
ละมุดอันนี้เราเก็บไปบ่มรอบหนึ่งแล้วนะคะแต่ผิวมันเป็นแบบเป็นสะเก็ดนะคะกินไม่ได้นะคะไม่อร่อยเลยทีนี้เราก็เลยเอาสกอตไบรท์นะคะมาขัดผิวออกก็ดูดีขึ้นนะคะลองกันไปนะ
ละมุดมี อืม หมดเลย อยากกินปลาดุกก็หวานนะอุ้ยตัวอ้วนแล้วอ่ะตัวใหญ่เลยอ่ะ
ปลาดุกตรงนี้ก็จะตัวใหญ่นิดนึงแล้วนะคะเลี้ยงมาได้หนึ่ง
ดุกหางปีมั้ง
อ๋อ
ปีแล้วนะคะ
ได้ปลาดุกก็ต้องไปเป็นเพชฌฆาตต่ออีก ไม่งั้นไม่ได้กินดอกนะ
เราเอาไปทำลาบนะคะทั้งหมดเลย
เอา
หวานแค่พอกินนะคะ
โอ้ หมดยัง
จุ่มน้ำ
พอแค่นี้
มาดูช่วงเช้ากันนะคะ เช้าเช้าก็จะยุ่งกันแบบนี้เลยนะคะ ทุกวันถั่วเราก็จะเยอะมาก หอมผักชีก็ยังเยอะนะคะ แล้วก็ดอกคะน้าหมดไปแล้วเหลือกระหล่ำกระหล่ำเขาจะตัดกันรอบสายนะคะเขาจะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อน
อืม
ถั่วยาวก็เก็บได้ทุกวันเลย แล้วก็มานั่งคัดไซส์นะคะ นั่งคัดไซส์เพื่อที่ว่าจะให้
อ่ะ
ถั่วยาวเรามีความสวยนะคะ ก็จะมีกันเอ่อสามถึงสี่ไซส์ไปเลย ถ้าไซส์ยาวจะจัดเลยนะช่วงประมาณแขนหนึ่งเรามีนะคะ
เดี๋ยวหน้ามึงเน่าทำไงตัดให้หน้าทิ้งให้ปั้นเหน่ง
แล้วก็ราคาจะไม่ดี ถ้าสั้นพอประมาณจะราคาดี ถั่วยาวเรานี่จะเป็นถั่วยาวเนื้อนะคะ เป็นพันเนื้อที่แบบว่าใครมองแล้วเฮ้ยถั่วบวมหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ นี่ไซส์ยาวนะคะ นี่ ก็ไม่ใช่พันบวมนะคะ เป็นถั่วเนื้อนะคะ ไม่ใช่ถั่วกะโหลกนะคะ อันนี้กองไว้คือเก็บ
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องถั่วกันนิดนึงนะคะ
รวมมาเลย
หลายคนจะเข้าเอ่อจะคิดว่าถั่วอันเนี้ย มันบวมหรือเปล่ามันอ้วนๆอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ มันเป็นคนละสายพันธุ์กับถั่วบางชนิดนะคะ ที่แบบว่าเลี่ยมๆเกลี้ยงๆสีเขียวๆอันนั้นนะคะ อันนั้นจะเรียกว่าถั่วยาวกะโหลก อันนี้จะเรียกว่าถั่วเนื้อนี่นะคะ ไซส์ที่เราเก็บกันก็จะเป็นไซส์นี้นะอันนี้เราเก็บมากินในตู้เย็นนะคะ ใส่ตู้ไว้หลายวัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอวบบวมนี่ อวบบวมสำหรับตำส้มตำนะคะ อันนี้คัดทิ้งคัดทิ้งจากที่แม่ค้าเขาเออเอาไปส่งตลาดนะคะ แล้วเราก็จะเอามาตำถั่ว เพราะว่าถ้าฟิตๆอย่างนี้ตำยากมากออกแรงเออจริงๆ อย่างที่เขาว่าจริงๆว่าแม่ค้าส้มตำเขาจะใช้ถั่วแบบนี้ตำเพราะว่ามันผ่อนแรงผ่อนแรงจริงๆ อันเนี้ยตำยากนะ แล้วก็นี่ แบบบวมแต่ก็ไม่บวมดูเดี๋ยวหักให้ดู นี่มันแน่นอย่างนี้มันไม่ได้บวมนะคะ นี่ เป็นถั่วเนื้อ อ่าลักษณะบวมจริงๆของตรงนี้ก็นี่นะ เอาแบบว่า บวมที่เราคิดว่าบวมที่สุดนะ นี่หักให้ดู เออบวมที่สุด นี่ นี่คือบวม แล้วก็ ไซส์กลางๆ ไซส์ที่ไม่บวมเป็นถั่วเนื้อ นี่นะแบบ นี่ตันๆอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้บวมนะคะ บี้ให้ดู บี้ไม่เข้านะคะ มันคือถั่วเนื้อนะ ไม่ใช่ถั่วกะโหลก ถั่วก็มีสิบกว่าสายพันธุ์เหมือนกันถามก็มาแล้วนะคะ ก็ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องถั่วก็ บรรยายให้เข้าใจกันนะคะ
สายๆมา ออกมาจากแปลงผักนะคะนี่นะคะ มาเตรียมมะพร้าวนะคะ เผาข้าวหลามนะคะ บุญข้าวจี่นะคะ วันนี้เลยนะคะ เราก็จะมีถั่วดำต้มไว้เรียบร้อย วันนี้เราจะทำเป็นแบบข้าวเหนียวมูนนะคะทำแบบสมัยใหม่เพื่อซึ่งจะล่นระยะเวลาการเผา เรายังไม่เคยทำแบบมูนเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็สัดส่วนเราก็กะเอาเลยนะคะ
พอกวาดปากให้มันเลี่ยม
นี่ก็จะ กดลงไปนะคะ แล้วก็มีน้ำกะทิหยอดนิดหน่อยเราจะไม่หยอดเยอะนะคะแล้วทีนี้เราก็จะเตรียม
นิ้วเจ๊นิ้วหนู
เตรียมเผานะคะ เอาไม้มาสุมไว้ข้างๆอย่างนี้
ช่วยนิ่มเก็บ
เราจะใช้ไม้ไผ่ป่าแค่ลำเดียวนะคะ
โห
ก็ครั้งนี้จะเผาเองเพราะว่าไม่ซื้อเขาเพราะว่ามีลูกหลานคอยกินด้วย ถ้าไม่มีลูกหลานช่วยกินก็ไม่เผานะคะ
เด็กช่วยกันเผาข้าวหลามร้อนไหมช็อป
นี่
ร้อนนโมร้อนไหม ไม่ร้อนเลยโอ้แล้วไหนแชมป์ทำอะไรกินอ่ะ หุยอร่อยไหมกินโชว์ดิกินโชว์ โหยเป็นไงหวานไหม
ร้อน
หวานไหม เหรอขุดมาจากตรงเนี้ยเหรอ ขุดมาจากมันน้อยๆเหรอโอ้โมไม่กินกับพี่แชมป์เหรอ
นี่นะคะแม่ก็จะเป็นคนคุมการเผานะคะ
โอ้ยใกล้จะได้ยัง ร้อนไหมแม่มันฟุดๆเหรอไหนโอ้มันเดือดเดือดนิดหน่อย
เผากันจนมืดเลยนะคะ ตอนนี้ได้เวลาเก็บแล้วค่ะ
มันไม่มองไม่เห็นนะโอ้นี่เปิดแฟลช นี่เก็บข้าวหลามแล้วมืดแล้ว ตอนนี้ก็เท่าไหร่กี่โมงแล้วเนี่ย
มืดอย่างนี้ก็แค่หกโมงเย็นเองนะคะ
โอ้ พอดีเลย ได้ไฟ
ไอร้อนร้อนมากเลยนะคะ ช่างภาพอยู่ใกล้ๆไม่ไม่ได้เก็บกระบอกข้าวหลามเลยรู้สึกร้อนมากๆเลย
โอ้ยร้อน ฮึบอืม ไป แข้งหน่อย จะได้นอนอึ๊บ อันเนี้ยอึ๊บอุ้ยร้อน อุ้ยร้อน ล้ม โอ้ อุ้ยกูหายกิ่ง
โอ้ ถ้าที่เราจับกระบอกข้าวหลามต้องชุบน้ำก่อนด้วยนะคะ
ขี้ดินเข้าไป อ่ะอยู่ไปฮึบ
ไปยกกลับบ้านค่ะไปจัดการ
ไหนหู ว้าว
ช่างภาพไม่มีขากล้องนะคะ พอดีวาง โทรศัพท์ ค้ำๆไว้แถวนั้นนะคะ นี่ก็จะสับอย่างนี้ถ้ามัน
โอ้
ข้าวหลามมันร้อนอยู่เยื่อมันจะไม่ร่อนนะคะ
โอ้
ถ้า จะให้ร่อนดีก็คือข้าวหลามมันเย็นนะคะ ตอนนี้คือเด็กรอกินกันอยู่นะคะ
ว้าว ว้าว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 เยื่อยังไม่ติดเลย แชมป์ข้าวหลามเสร็จแล้ว แชมป์ช็อป
ข้าวหลามไม้ไผ่ที่เราใช้นี่เป็นไม้ไผ่ป่าก็จะไม่ใช่ไม้ไผ่จักสานที่เขาไว้ทำข้าวหลามกันที่เขาปอกผิวเลี่ยมๆอย่างนั้นนะคะ
ว้าว โอ้
อันนี้แม่บอกว่าเนื้อจะแข็งนะคะบ้านเรามีกอไผ่อยู่หนึ่งกอ
ว้าว
เอาไปขยายพันธุ์ก็ขยายไม่ได้แม่บอกว่ามันมีต้นแม่ ต้นแม่มันเสร็จแล้วก็ มันร่วงมาจากเมล็ดนะคะก็เลยเป็นต้นลูกมัน
เยื่อยังไม่ติดเลยต้องเย็นก่อนนะเห็นไหม
ต้นลูกมันก็อยู่ตั้งแต่รุ่นยาย ยายก็เสียไปนานแล้วนะคะ
ปึ๊บ
ก็
ว้ายร้อน
หมดอายุต้นนี้ก็ไม่มีจะเผาแล้วนะคะเพราะว่าไผ่กอนี้ก็แก่มากแล้วนะคะ
ดูนี้เยื่อติดดีนะ ใช้ได้อยู่นะอันนี้ เห็นไหม
ดูโทรมๆเหมือนจะหมดอายุค่ะ
อันนี้เยื่อติดดีสวยเลยแหละเห็นไหมปุ๊บร้อนร้อน อ้าย
ใส่เสื้อให้โมหน่อย
ครับแม่ทำนี้อยู่ลูกโอ้
นี่ค่ะ
ก็
ใส่เสื้อให้โมหน่อยแม่
ร้อนๆเลย
ครับลูก
รอมันเย็นก่อนนะคะเม็ดร่วนๆสวยๆนะคะ
ใช่ไหม น่ากินมาก
โมโมอยากกินแล้วอ่ะ
อ้ามีเด็กน้อยมาคอยช่วยชิมมาดูสิ คนประเดิมคนแรก
โอ้ลองกินเป็นหรือเปล่า เล่นเดดเดี๋ยวเธอ กินเป็นหรือเปล่าไหนลองที ถั่วดำลองไหม แอมแอม ว้าวกินเป็นหรือเปล่านะ
แชมป์ไม่ได้กินนะ
กินข้าวอิ่มกัน เออ อร่อยไหมหาสองกระบอกเอง โอ้ทำหน้าดิทำหน้าทำหน้า หายแมปหายแมป อุ้ยอุ้ยเป็นไงอร่อยไหมไหนบอกสิ อย่าบางสีเป็นไง พอดีอ่ะ ก็นุ่มพอดีนะแม่นะ อืมมัน เออ มันไม่เห็นว่ะ
ไปค่ะ ไปต่อค่ำแล้วประมาณทุ่มหนึ่งเขาเอาอาหารปลามาเลี้ยงนะคะ
โอ้ มาแล้วเศษอาหาร
เป็นเศษอาหารเอามาจากโรงงานนะคะอาหารคนนี่แหละนะคะ
เสียงบุ้ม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 มาเลย กำลังมา โอ้อะไรลอยอุ้ย เสียงลั่น
ฟังเสียงนะคะ เสียงมันดังมาก
นี่นะคะสรุปว่าเรามานั่งรอปลา เขาให้อาหารปลานี่นะเศษอาหารเพิ่งเอามาจากเอ่อ ภาพเบอร์มาจากเอ่อโรงงานนะคะเป็นเศษอาหาร ไอ้ที่ลอยๆนั่นเป็นลูกชิ้นนะ <laughs> ลูกชิ้นแล้วก็จะดูปลามาฮุบอาหารแต่ทีนี้เจ้าของบ่อบอกว่าปลาอาจจะตื่นวันนี้ปลาอาจจะไม่มานะมันก็ปุ๊บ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 อยู่ตรงนู้นนะเสียงดังเลย เขามาเลี้ยงตอนเย็นเราก็มองไม่เห็นเนาะนี่นี่เริ่มมาละ ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่า นี่นี่เริ่มมากินอาหาร โอ้เปียก นี่นะคะ อืม โอ้นู่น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  อืม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยแอบถ่ายปลา พอมันเห็นมันเรามันก็หนีนะถ่ายไม่ทันมันเลย ว้าวเปียกโอ้ยจะตกน้ำ พอละกลับบ้านแล้วปลาไม่ให้ดูง่ายหรอกมันมืดด้วยนะ
นึกว่าน้องไม่อยู่ข้างล่าง
ดูต้นพริกนะ ดอกดกเลยอันนี้เป็นตอนเช้าแล้ว นี่ ดอกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้พริกยังราคาสูงอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ไม่ต่ำไม่ต่ำจากโลละร้อยนะคะพริกแดงนะ เจ้าของสวนบอกรอเก็บอยู่ไม่แก่สักทีหนึ่งจะได้ทันราคา <laughs> นี่เห็นไหมเม็ดเขียวๆมีอยู่นะ อันนี้ก็เยอะยังเยอะอยู่เห็นไหม นี่ก็ดอกเยอะเลย นะคะมาจุดของเอ่อบ่อปลาสวายนะคะนี่ เห็นไหมที่เมื่อคืนเราถ่ายให้ดูมืดๆอันนี้เป็นตอนเช้านะคะ นี่ เดี๋ยวถ้าเขาเลี้ยงอาหารตอนเย็นเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่าปลามากินอาหารกันยังไงมันมันเยอะอยู่นะคะ ดูเนื้อข้าวหลามกันนะคะเห็นไหม นี่นะคะร่วนๆนะคะ แม่ครัวชอบร่วนๆก็จะทำแบบร่วนๆไม่เละ อือหือหน้ามัน เนี่ยฉ่ำๆนิดหน่อย อยู่นะ อืม เดี๋ยววันนี้จะกินหมดตรงนี้แหละต้องใส่ไม่ได้กินข้าวแน่นอนนะคะนี่ อื
อ่าวันนี้ก็จบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ
มไงล่ะ
เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันใหม่
กินมั่งเดี๋ยวเราจะกินมั่งนะ
น้ำหมดแล้ว
อืม อืมอยู่บ้านก็จะเลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยทุกวันเลยไม่ว่างไปไลฟ์สดผักเลย